กระจกมากระจก
เออหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย
มืดดีไว้โทษโทษ
ครับกระจกหันหน้าครับกระจกเฉยครับกระจก
เออ อันนี้หน่อย
ถ่ายทำไมนะเกลียด
มืด
ไป ไป
สวยเหรอ
เอาไปร้อยนึง
ไม่ย้อนแสงเหรอ
ย้อน
ย้อน
ไป
ถ่าย
เอายาให้นกที่บ้านกินหน่อยนะมันท้องเสีย
นกใหญ่ขนาดนี้
มันต้องขี้อย่างนี้วะ
มันท้องเสียไงเอายาให้มันกินหน่อย
ถามใครวะ
request แว่นเดี๋ยวพี่เราทวีถามบุ๊กบุ๊กกลับมาได้ไหม
ต้อง
รอแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บ
อะรอแล้วเฮ้ย
อ๋อปังตึงตึงตึง
เฮ้ย
ขี้นก
เฮ้ยอย่าพูดขี้นก เออเรียกพูดเพราะๆอุจจาระนก
นกท้องเสียทั้งหมู่บ้านอ่ะแล้วก็มา
เกือบโดนจับเมื่อกี้
เอาไหมอ่ะ
ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
ไม่คาดเข็มเหรอ
ขับไปแล้วหลับไป
จำทางลงได้ไหมทางวนลงอ่ะ
มันต้องจอด
ไม้มืดตึ๊บเลยวะ
เห็นเขาไปกันไปด้วย
เอาเหรอไบร์ทต้องทางนี้
ไม้ มา มืดตึ๊บเลย มืดตึ๊บเลย
โบกเลยอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ไปไหนล่ะ
แกจะขยับออกมา
เออว่าดีไปใส่แว่น
ไบร์ทออกมาหน่อยจะได้มีแสงเพราะมันมืด
ไม่รู้เลยอ่ะ เห็นเขาไป
แต่ตำรวจบอกว่า
แล้วโดนไหม
โดนไหม
โดนไหม
เขาปล่อยเขาปล่อย ใจดีตำรวจใจดี
เขาเห็นหล่อเขาเลยปล่อย ถ้าผู้หญิงไม่ปล่อย
ไปไหนครับไปเอ็มเธียเตอร์เนี่ย
ขนาดว่าขับมาบ่อยอะนะ
ไม่ไปบอกปกติมาทางนู้น
อ๋อ เนียนหรือว่า
แวะสอนอหน่อยไหม
แวะสอนอไปเที่ยวหน่อยไหม
วันนี้กินอะไรมาก่อนมาเหรอ
ไม่ได้กินอะไร
ทำไมปากไม่แห้ง
ทามา
เฮ้ยวันนี้ทาลิปมา
ทาวัสลีนมา
เอาแต่ว่า
ไม่ไปตื่นเช้ามาเลือดออกไง
อ๋อถ้าเลือดไม่ออกก็ไม่ทา
ไม่นะ
จ้ะ
ดูไม่ปากไว้ร้ายกาจจังวะ
คืออะไรวะปากใบไร้กา
ร้ายกาจเลือดมันออก
มุกอะไรวะ มุกแบบงงเว้ยปากปากไม้ไร้กาดทำไมถึงไร้กาดเลือดมันออก งงวะเนี่ย
รถรถ
มุกอะไรวะ
จริงเหรอ
จริง
นี่ถ่ายรูปมาบอกต้องใส่แอปปากส้มนี่
แอปเปิลส้ม
นี่ก็ใส่ไข่
แล้วเนทอะปากฟ้า
หูย
ถ้าไบร์ทมองกล้องเมื่อไหร่ฉันจะไปจุดพลุ
วันนี้ซ้อมละครแล้วทำไมต้องแต่งหน้าไม่เข้าใจ
เอาดีเราสื่อไม่ใช่หรอไม่สื่อเด็กอ๋อเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ทำไมต้องแต่งหน้ามันเกี่ยวอะไร
ทำไมอ่ะ
ครับ
จะได้ เขาจะได้เช็คแสงไง
ไปกดเลยน่ารักออก
ไป
เจอเพื่อนแล้ว
โอ้
เจอเพื่อนแล้วโดบิตะ
นกมันบินนะ
เนี่ย
บินได้ด้วย
คือถ้ามันบินได้พี่ก็คงไม่ได้ถือมาแบบนี้
เออ นี่อะล็อกเตอร์ไม้ไผ่
เก็บใส่รถเลยเดี๋ยวหาย
พลาสติกชัดๆไม่ใช่ไม้ไผ่
ถ่ายรูปคู่
โอ้ ไปไหน
ไบค์กับโดเรมอน วันนี้มีลูกแล้ว
ปิดเสียงตรงไหน
แอบมาก
ครับ
ครับผม
อ่ะพี่ผู้สวัสดีครับ
สวัสดีผู้กัน อย่ามือบังโดเรมอนอยู่หน้าเราเออ
บังว่า
นี่มาบ่ายสอง
ใช่แล้ว
หลังหมดเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาขวาหน่อย
เออนึกว่าไบร์ทจะมาบ่ายสองอะเนี่ย
โดเลแนบแก้มหน่อยเอาโดเลแนบแก้มหน่อยโดเลเอาโดเลแนบแก้มหน่อย
โดราเอมอน
มอน
โดเละ
โด
มันเป็นชื่อชื่อเล่น เออทำหน้าให้เหมือนโดเละด้วย เออเหมือนจริง นี่เป็นพี่น้องที่วัดผ้า
คือไม่ต้องใช้ acting มากอ่ะ เหมือนโดยธรรมชาติเงี้ยเหรอ
โดเรมี่ยังไม่มา
ตาแข็งๆนะ
เออนั่นแหละทำไว้
เฮ้ยมันมีฟันด้วยเหรอวะโดเรมอน
ตัวปลอม
เอาลิ้นออกมาด้วย
เออ เกรียนเข้าไป อืม
ใช่
อ้าวแล้วเปิดเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
เออไปอยู่ไหนมาเนี่ย
พี่พีทหูดับ
ชอบแบบนี้
วันนี้ไม่เป็นอันซ้อมอ่ะ เล่นตุ๊กตาทั้งวัน
แบตหมด
ทานหมด
เก็บไว้ในรถ
ทานหมดโดเรมอนตายร้องไห้อีก
พอถ่ายปุ๊บหยุดร้อง พี่โชคถ้าสมมติสมมติไปจะ step ไปทางนู้นอีกหนึ่งก้าวจะได้ไหม ได้ได้ของพี่โชคไหมไม่ใช่มันติดถังดับเพลิง
ได้
ไบร์ทซื้อทีวีให้พี่โชคด้วย
มา
เออเมื่อวานดูจอดใจกูทีวีพังเลย
โอ้
ไม่ได้เหลี่ยม
ของแรงมาก ซื้อใหม่
เออเนี่ยจะไปซื้อทีวีบอกจะมาเอาตังค์กับไบร์ทด้วย
นี่แหละเอาครึ่งนึงเอ๊ะครึ่งนึง
ไบร์ทให้หวยไปแล้วไง
เครื่องห้าร้อย
เครื่องละห้าร้อยพี่โชคไปซื้อ
ก็เอานะ
ที่ไหนมีขายวะเครื่องห้าร้อย
ไม่เอาโอน
หวยถูกไหมตกลง
ถูก
ถูก
เขาถูกศูนย์สองกันเยอะไม่ใช่เหรอ
เขาถูกกันศูนย์สองเพียบเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไร
อ้าวเขาบอกว่าใบให้สองศูนย์เขากลับเลยเขาเล่นอ่ะ
ผมให้เองจำไม่ได้เลย ใครถูกให้ไหม
แอดเตอร์ยังถูกเลยไปขอตังค์แอดเตอร์เลยบอกจะปิด
ตั้มก็ถูก
จะปิดบ้านเลี้ยงอะไรก็
ไม่ถูกกันง่ายยังอ่ะ
อีทิพก็ถูก
เอา
ให้มั่วๆใช่ไหม
ไม่เคยเล่นเลยไหม
ซื้อร้อยตัวไม่ใช่กระดูกตัวนี้แหละ
ซื้อมาซื้อมา
ไม่ถูกก็แปลกเอ้ย
ลอตเตอรี่ใช่ไหม
ไม่ถูกซื้อหวย
Underground
Underground
ซื้อตรงไหน
เอ้าเขาก็มีที่ซื้อแหละน่ะ
มันมี connection
มี
connection ต้องใช้ connection
เออ
มีส่วนลด
ร้อยยี่ร้อยยี่ห้าก็ว่ากันไป
อัดนะ
จะฝากวันหน้าจะฝากซื้อใช่ไหม
ซื้อตรงไหน
ใครอยากซื้อลอตเตอรี่อ่ะ
จับ channel เขาแล้ว
ค่าลอตเตอรี่มันได้เยอะกว่า
พิษตำรวจจะมาจับเราเพราะ
มันน้อย
เพราะใน YouTube นี่แหละ
คนคนแรก
แต่ว่าหวยใต้ดินโอกาสถูกมันเยอะกว่า
สามพันเองนะลอตเตอรี่
พิษ ไอพิษตำรวจจะมาจับเราใน channel นี่แหละ
ก็จับพี่พี่โอไงพี่ไม่เกี่ยว
สอนศิลปินให้ซื้อหวย
หรือไม่ก็จับคนในคลิปอะพี่โจคนไหน
เปล่าเราซื้อ ซื้อลอตเตอรี่แต่เราไป
อ่ะพี่โชคนั่งทำไมอ่ะ
แหมตัวเองยืนจังเนาะอินหื
มองไม่เห็นเลยอ่ะอุ้ยถอยให้พี่โชคเขาหน่อยดิ
อืมอย่าว่าไบร์ทดิ
วันนี้พี่ฟอยไม่มาเสียดายไม่มีคนกัดกัน
เสมหะติดคอแล้วเมื่อวานก็ติดทั้งวัน
ฮะ
วันนี้ก็วิ่งมาแล้ว
อ๋อ
มีคนจัดการขี้นก
นี่คนจัดการขี้นก
ไม่หรอก
ไอ้พีทแรงว่ะ
มาผางน้ำมันด้วยครับ
พีทฟ้องเลย บอกไปบอกไอ้พีทมาผ่านมาผ่านน้ำมัน
ต้องตามบูธต้องมาร้านขี้นกอะต้องตามบูธ
กบุ๊กมานี่ยังขับรถตัวเองไงแต่กบุ๊กไม่ชอบขับรถกบุ๊กขับยาก
วันนี้เขาไม่มาหรอกไม่ถึงได้หรอก เรียบร้อยจังวะวันนี้ให้อุ้มตุ๊กตาเรียบร้อยเลยอะ ใช่เอาพี่โชคถ่ายก่อน
ก่อนจะถ่ายกล้องหน้านางต้องสะบัดผมก่อนปึ๊บก่อนจะถ่ายกล้องหน้านางต้องสะบัดผมปึ๊บปึ๊บสะบัดผมทุกครั้ง
แย่
ไบร์ทมาอีกแล้ว
ไบร์ทพา
ไป
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วพอ
ไม่ต้อง เอา
ไม่ผ่านทุกวันเลยอ่ะ
ไม่ได้เว้ยเดี๋ยวคิดลงไม่ได้
วันนี้เขาไม่บอกด้วยนะว่าเดินทางขึ้นไหน
เขาไม่บอกวันนี้เขาเป็นความลับ
เป็นฟาร์มลับ
เยอะ
เดินทาง
มีการปิดเป็นความลับด้วย
ใช่
เดี๋ยวมันเดี๋ยวเสี่ยงเดี๋ยวเสี่ยง
บอกเลยเป็นความลับที่เขากำลังประกาศจับ
เมื่อวานที่ที่พี่ลงมาได้เพราะไบร์ทพูด
สักคนหนึ่ง
เรื่องม็อบเรื่องม็อบนี่แหละ
จ้า
เอาเอาเอากล้องเอาเอาโทรศัพท์ใคร
เอ๊จำไม่ได้หอยเอ๊ไงจำไม่ได้
อ่ะ เอาก่อน
เออ
เอาเขียวๆไปก่อน
เปิดแล้วใช่ไหมพี่โชค
ไง
เอาแบบไม่เหมือนใคร
เอ๊ะยังไงไม่เหมือนกัน
เอาละเอาละกำลังหา
วางไม่ได้
มันมีปุ่มอื่นไหมโอ้
แปะเลย
พี่โชคได้ไหม
ไปเดี๋ยวไปแล้วนะ
พี่ให้ข้าวน้องแล้วเหรอ
ยัง
ให้ข้าวน้อง ให้อาหารศิลปิน
โอเคโอเค
ให้อาหารศิลปิน
บ่ายสองอย่าลืมลงมาเอาอีกนะข้าวอ่ะ มันหนัก บ่ายสองก็หนักเหมือนกันข้าวน่ะ
อะไรนี่
อันนี้มีข้าวต้มกินกับไอ้นี้
นอนได้
เราทำอะไรได้นี่ กระเป๋า
ในนี้จะอดแล้วแหละ
ไม่มี
เฮ้ย
มันมีข้าวต้มก็ของชุด
เออพี่โชคไปเอามาอีกเหรอ
ค่ะรอรอรอแป๊บหนึ่ง
แต่แต่ข้าวต้มมันแยกน้ำนะไว้เราเอาเอาน้ำใส่ข้าวอีกนะพี่สีแยกมาให้เดี๋ยวมันอืด เข้าใจไหม
ข้าวต้มกับข้าวมันแยกน้ำกันอยู่ลูก ก็แยกไว้เดี๋ยวมันอืด
เอามันก็ไม่อร่อยดิอย่างนั้น
เอา
มันร้อนอยู่
เขาปรุงน้ำมาแล้วลูก
ปรุงแล้วทำเรียบร้อยแล้ว
ข้าวมันต้องเละๆดิ
เอาโอเคงั้นก็ไปจัดการเละเลยไปจัดการปุ๊บรวมผสมเขย่าเลย
มันเละมาแล้วเหรอ
เละแล้วเละแล้วพี่สีทำมาแล้ว
มันต้องเละ
หรือว่าข้าวเป็นเม็ดๆแล้วใส่น้
ไม่ใช่ใครจะมางั้นเอาหม้อหุงข้าวมาให้ใบหุงเลยปะล่ะ
มีอะไรยำไข่เค็ม
ถ้าโอ้เนาะคนเรานี่ หาได้อีก โอ้ยมาเถอะแม่เอ้ยไม่ติดหรอกเอาไปไปไปอะจะหลบให้อย่างงามเลยอะ
ครับครับโอเค
บ่ายสองมาหิ้วนะมันหนัก บ่ายสองมาหิ้วอีกมันหนัก
นะ
เฮ้ย
ไม่มี
ไม่มี
บายบาย
ไม่มี
บ๊ายบาย
ไปไปส่งถึงบ้านเลย
เดินทาง
ได้เยอะ